สวัสดีค่ะ โอปอล สุชาตาช่วงศรี your first ever Miss Universe Thailand Bangkok โอปอโตมาที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง melting pot ของประเทศไทย เรามีเพื่อนแล้วก็มีคนรอบตัวที่เป็นต่างชาติค่อนข้างเยอะมาก แล้วเราก็เป็นคนที่ enjoy กับการที่จะแลกเปลี่ยนเรื่องราว หรือว่าแลกเปลี่ยน culture ของแต่ละคน บวกกับโอปอมีคุณอาคนหนึ่งที่เป็นเหมือนอีกหนึ่ง inspiration ที่เป็นนักการทูตค่ะ แล้วก็เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากเขา เราก็เลยคิดว่าโตขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะเป็นนักการทูต ตอนนี้โอปอก็เลยเรียน รัฐศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เวลาที่โอปอบอกใครว่าโอปอมีความฝันอยากจะเป็นนักการทูตเขาก็จะตอบกลับมาด้วย ผู้หญิงเป็นได้หรอ หรือว่าผู้หญิงใช้เวลานานนะกว่าจะได้เป็น หรือแม้กระทั่งบางคนก็อาจจะบอกว่า เด็กเกินไปหรือเปล่า เร็วเกินไปหรือเปล่าทำไมถึงรีบ ยังไม่ถึงเวลา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่กล้าที่จะทำสิ่งที่มันแตกต่างออกไป มากรุงเทพใหม่ๆ เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วเรารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับอาหารมาก เราก็เลยทานเยอะมากๆ แล้วเราก็อ้วนเลยคิดว่าเป็นไขมันค่ะ แต่ว่าหลังจากที่มันมีอาการผิดปกติเยอะมากช่วงที่เรามีประจำเดือน ไม่ว่าจะเป็นการบวม การคัดเต้าหรืออาการที่มันมีแบบ แดงบวมขึ้น เราก็เลยตัดสินใจบอกคุณแม่แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ พอตรวจกับคุณหมออย่างละเอียดก็เลยได้รู้ว่ามันไม่ใช่ไขมันแต่ว่าเป็น ก้อนเนื้อส่วนเกินที่เต้านมค่ะ ทั้งสองข้างเลยขนาด 8 เซนติเมตรกับ 10 เซนติเมตรค่ะปอเข้าใจมาตลอดว่าการที่ผู้หญิงจะมีก้อนเนื้อหรือว่ามีซีสต์ที่หน้าอกอะค่ะ มันจะต้องเป็นผู้หญิงที่อายุ 30 หรือ 40 ปีขึ้นไป เพราะว่าเราโตมากับการที่คุณแม่แล้วก็คุณป้าเป็น เราก็เลยงงๆว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราได้ยังไง แต่พอเรากลับบ้านไปคิดเรื่อยๆ ก็รู้สึก มีความกลัวเพิ่มเข้ามา ตอนนั้นโอปออายุเพียงแค่ 16 ปี เป็นวัยรุ่นที่เพิ่งสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายในฝัน เรายังมีมหาลัยที่เราอยากจะเข้า ยังมีสิ่งที่อยากจะทำโอปอมีความฝันเยอะมาก เป็นคนที่อยากทำหลาย ๆ อย่างในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนางงามจักรวาล การเป็นนักการทูต การเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง หรือว่า สิ่งที่อาจจะไม่ใช่อาชีพ แต่เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อทุกคนรอบตัวเรา โดยเฉพาะครอบครัว มีเยอะมากๆ แล้วเรารู้สึกกลัวมากว่าชีวิตนี้จะไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งเหล่านั้นอีกแล้ว มันก็มีหลายอย่างเหมือนกันก่อนหน้านี้ที่เรารู้สึกว่าอยากจะทำ แต่เราไม่ได้ทำเพียงเพราะว่าเราฟังคนอื่นรอบตัวว่าโอปอยังเด็กเกินไป หลังจากที่โอปอฟื้นจากการผ่าตัดนะคะ อันนั้นเป็นเหมือน turning point ที่สำคัญมากๆในชีวิต เพราะว่า มันทำให้ปอรู้ว่าฉันรอดตายแล้ว แล้วหลังจากนี้ชีวิตฉันจะทำสิ่งที่อยากทำโดยที่ฉันจะไม่คิดแล้วก็ไม่เสียดายอะไรอีกเลย สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกเรา ไม่ใช่ความคิดที่คนอื่นมีต่อเรา หรือไม่ใช่สิ่งที่สังคมตีกรอบกับเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การที่เราตั้งเป้าหมาย แล้วการที่เรา take action การที่เรากล้าที่จะเริ่ม นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดเรามัวกลัวอยู่แต่กับสิ่งที่สังคมขีดเส้นไว้ให้เรา เราไม่มีทางรู้เลยว่าฉันจะทำสิ่งนั้นสำเร็จหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเราเริ่มทำแล้ว แล้วเราผิดหวังหรือเราผิดพลาด จงอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะเราไม่รู้เลยว่าครั้งที่สองเราอาจจะสำเร็จก็ได้ โรคมะเร็งเต้านมเป็นโรคอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลก โดยเฉลี่ยเนี่ยมีผู้เสียชีวิตกว่า 13 คนต่อวัน โอปอได้เจอกับแฟนคลับคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่จอยค่ะ เขากำลังเผชิญกับโรคมะเร็งเต้านมในขณะที่โอปอกำลังประกวดเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เขาได้ส่งข้อความมาหาโอปอว่าโอปอเป็นเหมือนแรงใจ เป็นเหมือนกำลังใจ และเป็นความหวังของเขาในแต่ละวันที่เขาจะลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วก็สู้กับสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ จนวันหนึ่งที่เขาส่งข้อความมาบอกว่าเขาหายจากโรคมะเร็งเต้านมแล้ว มันทำให้โอปอรู้ว่าการที่โอปอบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง การที่โอปอ inspire เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นผ่านเรื่องราวของตัวเอง มันได้ผลจริง ๆ แล้วเราสามารถทำอะไรได้จริง ๆ กับการที่เรามายืนอยู่ตรงจุดนี้ หากเราสร้างความตระหนักรู้มากขึ้น แล้วทุกคนรู้ได้มากขึ้นว่า การที่จะจัดการกับโรคมะเร็งเต้านม หรือการที่จะป้องกันโรคมะเร็งเต้านมต้องทำยังไง มันจะสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมได้แน่นอนค่ะ และจากการที่อปอได้ไปสัมภาษณ์เชิงลึกกับเหล่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งเต้านม มันทำให้อปอรู้ว่าสิ่งที่สำคัญมากไปกว่าการรักษาที่ดีก็คือการที่เราพร้อมที่จะสู้กับอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าเรา โรคมะเร็งเป็นโรคที่กลัวความสุข เป็นโรคที่กลัวเสียงหัวเราะ เป็นโรคที่กลัวรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นเราควรที่จะทำใจของเราให้มีความสุขที่สุด โอปออยากให้นึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือสิ่งที่คุณจะได้ทำถ้าหากเราสามารถเอาชนะโรคมะเร็งเต้านมนี้ได้ นึกถึงคนที่เรารักคนที่กำลังรอเราอยู่ Beyond the fear, beyond the universe.